สนับสนุนรายการโดยธนาคารกรุงเทพ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะพบกับรายการ Health Me Please ค่ะ รายการที่จะทำให้คุณรู้ว่าการมาหาหมอ ไม่ใช่เรื่องน่ากลัวที่คุณคิดค่ะ
ใช่แล้วตกลงนี่เป็นโรคใหม่ใช่ไหมคุณหมอทำไมเราไม่เคยได้ยินเลยอ่ะ
ก็จริงๆแล้วเรารู้จักกันมานานพอสมควรแล้วนะคะตั้งแต่ ยี่สิบ ปีที่แล้วนะคะก็พบผู้ป่วยกลุ่มหนึ่งที่มีอาการคล้ายโรคเอดส์คือมีภูมิคุ้มกันบกพร่องนะคะแต่เมื่อตรวจโรคต่างๆไปก็ไม่พบว่ามีการติดเชื้อ
อ๋อ อืม
เอช ไอ วี นะคะไม่พบว่าเป็นมะเร็งไม่พบว่าเป็นเบาหวานแล้วก็ไม่รับยาเคมีบำบัดก็ทำให้สงสัยว่าเอ๊ะสาเหตุเกิดจากอะไรกันแน่ก็เลยได้มีการรวบรวมผู้ป่วยแล้วก็รายงานเป็นครั้งแรกค่ะ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อ๋อเอาแล้วจริงๆแล้วโรคภูมิคุ้มกันบกพร่องในผู้ใหญ่ตรงมันสาเหตุมันคืออะไรอะคะ
จริงแล้วเนี่ยก็คือเกิดจากที่ร่างกายเรานะคะสร้างสารชนิดหนึ่งขึ้นมามาต่อต้านหรือทำลายภูมิคุ้มกันของตัวเองแล้วก็ทำให้เกิดภูมิคุ้มกันเราบกพร่องไปค่ะ
อ้าว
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 ร่างกายเราสร้างขึ้นมาเองและสร้างขึ้นมาทำลายตัวเองตายแล้ว
อะไรอะ ทำไมทำอย่างนี้อะคะ
คุณหมอน่ากลัวจริงๆเลยอ่ะ
อ๋อ
จริงๆแล้วเนี่ยเราก็ยังไม่ทราบเหมือนกันว่าเกิดสาเหตุเกิดจากอะไรนะคะแต่ว่าจากรายงานเบื้องต้นเนี่ยข้อสันนิษฐานพบว่าอาจจะเกี่ยวข้องกับเชื้อชาตินะคะ
โอ้
อืม
เพราะว่าพบในผู้ป่วยชาวเอเชีย
ฮะ
คนไทยนะคะคนฟิลิปปินส์แล้วก็คนไต้หวันนะคะ
ฮะ เฮ้ย
อุ๊ยคนเอเชียด้วยเหรอคุณหมอ
ก็คนไทยเลยเนี่ย
ค่ะ
หยุดยั้งไม่ได้แล้วคุณหมอ
แหละ อะไรคะอะไรคะอะไร
ตายแล้วจะต้องทำความสะอาดตัวเองซะหน่อยแล้วดูสินี่ไง
อะไรอ่ะ อุ้ยตายอย่างนี้ได้เลยเหรออุ้ยเธอมาด้วยฉันอยากจะฆ่าเชื้อบ้า
ตายแล้ว ไม่ได้เดี๋ยวน้ำเหลืองติดกัน
อะไร
ไม่ใช่ไม่ใช่น้ำเหลือง
ฉันไม่ฉันไม่กลัวมูกเลือดเธอเลยนะ
หมูเลือด
ฉัน ฉันต้องลาอาบเลยดีกว่า
เธออาบไม่ได้เธอต้องดื่มเลย
ท่าทางคุณเอกกี้จะกลัวมากเลยนะครับเนี่ย ว่าแต่โรคนี้จะเป็นโรคติดต่อหรือไม่ ต้องกลับมาติดตามชมกันต่อในวันพรุ่งนี้นะครับ